เหตุรถโดยสารประจำทางชนกับรถบรรทุกเสาเข็มที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้เกิดความตื่นเต้นในชุมชนต้องการคำตอบสำรวจตัวเลขที่เกิดขึ้นและสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุผิดกฎหมายนี้ก่อนที่เราจะลงลึกลงเอยลงไปเพื่อค้นหาคำตอบมาดูกันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรกันเถิด เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีทางสภาคลองหลวงได้รับแจ้งเหตุว่ามีการชนกันระหว่างรถโดยสารประจำทางและรถบรรทุกเสาเข็มที่ถนนพหลโยธินขาออกหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพกม สามสิบเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีทีมตำรวจจราจรและเจ้าหน้าที่ต่างๆได้รีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบว่ารถโดยสารประจำทางสีส้มทะเบียนกรุงเทพมหานครที่วิ่งรับส่งผู้โดยสาร จากตลาดไทย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิชนกับเสาเข็มของรถบรรทุกทำให้เสาเข็มทะลุเข้าสู่ห้องผู้โดยสารทำให้มีผู้บาดเจ็บสองรายคือคนขับรถเป็นชายหนึ่งรายและกระเป๋ารถเมล์ผู้หญิงหนึ่งราย นายมาโนชอายุ สี่สิบแปด ปีคนขับรถบรรทุกเสาเข็มกล่าวว่า เขากำลังจะเลี้ยวเข้าไปในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และรถคันอื่นได้เบรกให้เขาหมดแล้วซึ่งเขาก็ตีไฟเลี้ยวเพื่อเลี้ยวเข้าไป ทั้งนี้เขาไม่รู้ว่ารถเมล์มาจากไหนและมาชนเสาเข็มเต็มแรงอย่างไร ร้อยตำรวจเอกกันตพัฒน์กล่าวว่าทีมงานจะประสานรถยกมายกรถเมล์ออกจากที่เกิดเหตุ และประสานรถเครนขนาดใหญ่มายกเสาเข็มที่หักเสียหายออกจากพื้นที่การจราจรเพื่อความปลอดภัยในการจราจรนอกจากนี้ยังมีการประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการทางจังหวัดปทุมธานีมาเก็บกวาดเศษกระจกที่อยู่บนถนน เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความตื่นเต้นในชุมชนและทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการขับขี่อย่างปลอดภัยและการปฏิบัติตามกฎหมายในการขับขี่มีคำถามที่อยู่ในหัวใจของเราเหล่านี้คือทำไมรถเมล์จึงมาชนเสาเข็มเต็มแรงคนขับรถเมล์มีความผิดหรือไม่และสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุผิดกฎหมายนี้คืออะไร มาดูกันในคลิปต่อไปนี้จะมีการวิเคราะห์และตอบคำถามเหล่านี้ให้เราได้รู้เพิ่มเติม